สวัสดีครับรายการเสือใหญ่ IT NEWS นะครับประจำรอบเที่ยงคืนของวันที่ 23 พฤษภาคม 2555 นะครับ เทปก่อนต้องขออภัยด้วยที่มีอาการกระตุกมาอีกกลับมาอีกครั้งเนื่องจากเครื่องโน้ตบุ๊กของผมนั้นไม่พร้อมนะครับเวลาก็พูดตรงๆเลยว่าเวลาผม capture กับ Camtasia นะครับโปรแกรม Camtasia เวอร์ชัน 7.1.1 เนี่ยถ้าหากพับหน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยเกินกว่า9คือเกิน 90 องศา มันก็จะมีอาการ delay ที่เห็นนะครับตอนนี้ก็คาดว่าเทปนี้ผมจะปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ ข่าวแรกเลยละกันนะครับ Android 4.0.3 Ice Cream Sandwich พร้อม PREMIUM SUITE นะครับสำหรับ Galaxy Note มาเมืองไทยแล้วครับแต่คนบอกว่าวันนี้เชื่อมต่อแล้วบางทีมามั่งไม่มามั่งโหลดได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับก็จากที่รวบรวมข้อมูลจากเว็บพันทิปนะครับก็มีข่าวออกมาว่าตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นทางการแล้วโดยตอนแรกเนี่ยมีทางเว็บจีนนะครับได้ไปขุดลิงก์ออกมาก่อนโดยเขาไปเอาลิงก์จากเว็บไซต์ samfirmware.com นะครับ เว็บนี้ ซึ่งเว็บนี้ผมก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วใครที่อยากจะได้เฟิร์มแวร์ใหม่ๆมาอัพเองผ่าน Odin นะครับก็สามารถเข้าไปได้แต่ตอนนี้อินเทอร์เน็ตคือต้องบอกก่อนว่าวันนี้มีอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ 3BB มีปัญหาผมก็พยายาม reconnect อยู่หลายครั้งอันนี้ก็พอเข้าต่อได้แล้วเมื่อกี้ก็ใช้สัญญาณ 3G ของ AIS ก็ล่มหลัง 4 ทุ่มแล้วก็ Edge ก็พอใช้ได้แต่ช้ามาก มาแล้ว รุ่น N7000 พิมพ์ปั๊บก็จะขึ้นมาทันทีอย่างนี้ นี่มีของ Thailand ด้วย ก็ตัวนี้นะครับ ไฟล์ประมาณ 636.7 เมกนะครับสำหรับคนที่ใช้รุ่น N7000B นะครับ B-Boy ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่อาจจะไม่เสถียรนะครับ 3G จะไม่เสถียรเท่านะครับรอให้ทาง dtac แล้วก็ To Move Head นะครับทำให้เรียบร้อยก่อน ใครอยากอัพก็สามารถอัพได้เลยนะครับตามมาด้วยข่าวความสามารถ Samsung Galaxy Note ผ่านการแสดงของ David Beckham นะครับที่วันที่ผ่านมานั้น วิดีโอมันกระตุกนะครับวันนี้ขออนุญาตเทปนี้ขอแก้ตัวแล้วกันเนอะ ดูกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีเสียงวิดีโอด้วย
Yep. Wow. Okay. Bye.
What do you think?
I
You did it. You ready? So this is what you want to play. Okay. So we got this, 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 one of these.
เสกเข้านี้นะเข้าตรงนี้เข้าตรง
All right, so you got that.
Easy.
นี้
All right.
This one?
Yep.
All right.
ก็ในข่าวนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการ เตะลูกบอลเข้าในกลองนั้นนะครับดูว่า แม่นขนาดไหนผมเองก็ไม่รู้ว่าเดวิด เบคแฮมเขาเตะแม่นจริงหรือเปล่านะครับ ตามมาด้วยข่าวเชื่อมต่อทันใจชาร์จไวไม่สะดุดกับ Komi Data Cable นะครับ ก็เป็นสายชาร์จนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าสามารถต่อเข้าคอมได้ไหมเหมือนในนี้บอกว่าต่อเข้าได้นะครับ ตามด้วยข่าว HTC One S นะครับบวก Beats Solo ผ่านหน้าเว็บ24 พฤษภาคมนี้นะครับก็ขายพ่วงนะครับมีการเริ่มนับเคาน์ดาวน์กันแล้ว โดยจับคู่400ชุดแรกนะครับราคาเพียง 21,900 บาท ตามมาด้วยแอปเครื่องเล่นเพลงเทปม้วนฟรี2วันเท่านั้นนะครับ เป็นเทปเพลงในยุคของปี 1980 นะครับไม่แน่ใจว่าเขาเป็นแบบรวมเพลงไว้ในนั้นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจนะทำไมถึงมี ธีมเป็นแบบนี้ สำหรับใครที่ต้องการก็เข้าไปโหลดได้ทั้ง iPhone และ iPad นะครับแล้วก็ iPod Touch ตามมาด้วยข่าวเคสกันน้ำสีสันสดใสจาก ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไรไลท์เอทเหรอ ข่าวต่อมาทูยกทัพนวัตกรรมล่าสุดร่วมบูธในงาน Money Expo 2012 นะครับ ก็ ประธานใจเรียกของกลุ่มผู้ซื้อหุ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยข่าวแชท โปรแกรมแชทมีทั้งแชททั้งวาดรูปจะส่งด้วยเสียงนะครับกับQB Messenger นะครับ มี เขาบอกหลังจากที่ LINE ทำฟีเจอร์ได้แจ่มแล้วตัวนี้แจ่มกว่าเดิมอีกมีอีโมน่ารักน่ารักเข้ามาเพียบเลยคาดว่าจะเป็นคู่แข่งนะครับแต่ตัวนี้ตอนนี้มีแค่ Google Play นะครับก็คือใครใช้ iPhone iPad ก็กดไป ใครใช้ Android ถืออยู่ซื้อ Samsung Galaxy Note Galaxy S2 หรือมือถือ Android เจ้าอื่นๆไม่ว่า Moto LG Optimus นะครับก็เตรียม เข้ามาโหลดได้เลยครับโหลดฟรีไม่เสียตังค์ ตามมาด้วยข่าว Apple เตรียมผลิต iPhone 3GS ในราคา 8,000 บาทสำหรับตลาดระดับล่างนะครับ หลังจากที่ iPhone 3GS ผลิตตั้งแต่ปี 2009 นะครับ ตอนนี้ทาง Apple ก็ได้มีแผนว่าจะทำการลดราคาตัว iPhone 3GS นี้ให้เหลือเพียงแค่ 375 เหรียญหรือ 11,740 บาทนะครับ ในรุ่นที่ไม่ติดสัญญา ส่วนรุ่นที่ติดสัญญาจะอยู่ที่ประมาณ 250 เหรียญหรือ 7,800 บาทนะครับ ซึ่งความจริงทางต่างประเทศทางอเมริกาเนี่ยเขามีเรื่องของติดสัญญานี่อยู่แล้ว ส่วน iPhone 4 นะครับ รุ่น 8 GB ก็ยังขายอยู่แบบติดสัญญานะครับ วางขายที่ 99 เหรียญหรือ 3,100 บาทนะครับ เอ๊ะเรื่องนี้เขาจะซื้อ 3GS แล้วเนี่ย แต่ 3GS ก็ยังอัพเป็นiOS 5.5.1.1 ได้อยู่นะ ตามมาด้วยภาพข่าวภาพแรกนะครับของ Sony Xperia GX นะครับ ความละเอียดถึง 13 ล้านพิกเซล จะละเอียดไปไหนนี่ กดดูไม่ได้ แต่รุ่นนี้จำหน่ายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ก็ขนาดจอเป็น HD 4.6 นิ้วนะครับ กล้อง 13 ล้าน พร้อมถ่ายภาพที่ใช้ภาพพาโนรามา 3 มิติ ประมวลผล Dual Core 1.5 กิก หน่วยความจำภายใน 16 กิก เป็น Android 4.0 Ice Cream Sandwich ตามมาด้วยข่าว LEONA นะครับ ยกบูธร่วมงาน Power Mall Power Sale นะครับ วันที่ 25 เมษายนถึง 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา เอ้า ก็จัดไปแล้วนี่แล้วมาบอกทำไม คงเป็นภาพเก็บตกนะครับ ตามมาด้วยแบตเตอรี่ออนไลน์ Modern War FPS นะครับ เกมสมจริงของคนจริงนะครับ เกม FPS ของค่ายไหนเอ่ย เดี๋ยวดูหน้าเว็บเขาหน่อย เขาบอกว่าเกมนี้เปิดอย่างเป็นทางการ Open Data ตั้งแต่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ อ๋อ ค่าย True นะครับ True Digital Plus คงจะมาตี SF แล้วมั้ง ตามมาด้วยเซน่า Samsung Galaxy Note นะครับ Ultra Slim แทนซองหนังคุณภาพดีสวยงามดีไซน์ที่แตกต่างนะครับ เดี๋ยวขอ refresh หน่อย รู้สึกภาพไม่ขึ้น ภาพไม่ขึ้นจริงด้วย เขาบอกว่าตัวเซน่า Samsung Galaxy Note Ultra Slim แทนเนี่ยครับ เป็นซองหนังโทนสีน้ำตาลเหมาะสำหรับใส่มือถือที่ออกแบบคัดสรรด้วยคุณภาพดีนะครับ ส่วนราคาก็ไม่บอก อ๋อราคา 990 บาทนะครับ มีหลายสีนะครับ มีดำน้ำตาลแดงขาว น้ำตาลเข้มเขียวส้ม อุ้ยเลือกไม่ถูกเลย เยอะชะมัด ใครสนใจก็ติดต่อไปที่ อังกุ้งหรือเปล่า aungkoons@hotmail.com หรือเบอร์ 024628357 นะครับ ข่าวเรื่องของ floppy disk อีกแล้ว เก็บความทรงจำวันแบบ ความจำวันวานด้วย floppy USB drive เป็น floppy disk ที่มีช่องเสียบ USB drive นะครับ แต่คงไม่แน่ใจว่าขนาดใหญ่เท่าหรือเปล่า มีความจุอยู่ 3 กิกนะครับ ซื้อกันหวานๆ เอาไปใช้กันแบบเป็นแบบ DIY ใช้กันเองนะครับ DIY นี่แปลว่าทำเองนี่ทำเองกับมือ ข่าวต่อมา ลีฟสั่งการคอมพิวเตอร์ด้วยปลายนิ้วของมือคุณนะครับ มันคืออะไร คุณเหมือนวันนี้ดูแบไต๋เขามีเจ้าเครื่องนี้อยู่ เป็นเครื่องที่เขาบอกว่าราคา ค่อนข้างถูกมาก อย่าดูกันไปก่อน เซนเซอร์ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าตัวของตัว Microsoft Kinect นะครับ เล่นเกมก็ รวดเร็ว การประมวลผลที่ค่อนข้างจะรวดเร็วมาก เร็วกว่า Kinect ถึง 200 เท่าเลยทีเดียว เอาตะเกียบมาเล่น เขาบอกราคาอยู่ประมาณ 2,200 บาทหรือ 70 เหรียญเท่านั้นเอง ถูกมากเลยทีเดียว อันนี้ข่าวที่อ่านไปเป็นตอนบ่ายนะครับ AIS Serenade Magazine on iPad เล่ม 2 เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ เข้าไปที่โหลดได้ที่ ais.co.th/serenade magazine นะครับ หรือที่ App Store นะครับ โหลดแต่เฉพาะ iPad นะ ตามมาด้วยข่าวชอบแชร์เม้นลุ้นอิ่มฟรีพักฟรีที่ อนันทาร่าหรือเปล่า ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 30 พฤษภาคม 2515 นะครับรางวัลมูลค่ากว่า 40,000 บาทนะครับ เพียงแค่ไปไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ ที่ไหนเอ่ย ที่ไหนเอ่ย ที่ facebook.com/bangkokriver อะไรอะ dining เหรอ dining วิธีคัดเลือกนะครับ ก็มาจากคอมเมนต์ของใครที่โดนใจคณะกรรมการมากสุดรับไปเลย คอมเมนต์ก็คือการพิมพ์ข้อความโต้ตอบนะครับ แล้วก็ผู้ที่รับรางวัลนะครับ จะต้องปฏิบัติตามกติกา กดไลค์แล้วก็ต้องกดแชร์ด้วย รางวัลที่ 1 ก็ที่พักแบบดีลักซ์ 1 คืนสำหรับ 2 ท่านนะครับพร้อมอาหารเช้าจากอนันตรานะครับ กรุงเทพริเวอร์ไซด์รีสอร์ทแอนด์สปามูลค่า 15,000 บาทจำนวน 1 รางวัล gift voucher สำหรับ 2 ท่านนะครับ โอ้เยอะทีเดียว ตามมาด้วย HTC เปิดจอง HTC One S นะครับในประเทศไทยวันแรก 24 พฤษภาคมนี้นะครับกำลังเข้าดาวอยู่วันกว่าพร้อมอัปเกรดเป็น CPU 1.7 GHz นะครับในราคาสุดพิเศษ เป็น 1.7 GHz Dual Core นะครับ เผลอๆจะแรงกว่า HTC One X ด้วยละมั้งนี่ ตามมาด้วยการทดสอบความแกร่งของ Nokia Lumia 900 นะครับที่ใช้ค้อนตอกตะปูที่เคยเปิดให้ดูไปแล้ว พอกันทีกับ Captcha นะครับถึงเวลาการพิสูจน์ด้วยความเป็นคนด้วยเกมนะครับ ก็บอกว่า ถ้าอัตราในการเล่นเกมเฉลี่ยที่ 10-12 วิแต่ Captcha นั้นใช้เวลาถึง 12 วิเช่นกัน โอ้ปวดหัว อย่ามีเลย ตั้งคำถามโง่ๆพิมพ์ตอบก็ได้ ข่าวต่อมาโนเกียเปิดตัวโนเกีย808 PureView นะครับสมาร์ทโฟนกล้อง14กล้อง41 ล้านนะครับราคา 18,900 เป็น Symbian นะครับวางจำหน่ายต้นเดือนหน้าแน่นอน เห็นบอกว่าจะมาสิงหาไปมากรกฎาก็มาแล้วละมั้งนี่เฮ้ยมิถุนาสิเขาบอกเดือนหน้าก็มิถุนานี่เพิ่งพฤษภาเอง รายละเอียดก็คงไม่ต้องบอกได้มากเพราะเขาเน้นกล้องไม่ได้เน้นอะไรเลย Cool Cute by GPAD นะครับที่สุดของปรากฏการณ์ การประกวดระดับประเทศนะครับถ้าคุณหล่อเท่สวยเชิญร่วมคุณประกวดนะครับ Cool and Cute นะครับ หนุ่มหล่อหน้าสวยอายุ 14 ถึง 20 ปีอ้าวนี้ผมก็ไปไม่ได้สิอายุเกินมาเท่กรรมการเพื่อก้าวสู่วงการบันเทิงพร้อมพรีเซนเตอร์ถ่ายโฆษณาแฟชั่นอะไรเนี่ยงานอะไรใครเอ่ยก็บอกไปที่เฟซไปหาข้อมูลได้ที่ facebook.com/coolandcutethailand นะครับหรือไปที่ coolandcutethailand.com นะครับ สนับสนุนโดย M ไทยสยามโฟน GPAD Major บลาบลาบลา อ่านออกแค่นี้แหละ <laughs> ไปข่าวต่อไปดีกว่า Sony ประกาศวางจำหน่าย Xperia U นะครับราคา 9,990 บาท ไม่10,000ไปเลยล่ะในวันเสาร์ที่ 26 พฤษภาคมนี้นะครับโดยสเปคไม่บอก น่าซื้อไหมนี่ คาดว่าจะเป็น Dual Core รุ่นต่ำๆปรากฏเป็น Single Core ด้วยแต่ลงเป็น Ice Cream Sandwich แล้วใช่ไหมหรือไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ ไหนขอดูหน่อย Xperia U นะครับ จำหน่าย 26 พฤษภาคมราคา 9,990 บาทโดยสินค้าจะเป็น AIS 3G ของ ขึ้น 900 เมกะเฮิรตซ์มาก่อนนะครับเข้ามาก่อนหลังจากนั้นค่อยๆมี DTAC กับ True 3G ขึ้น 850 เมกะเฮิรตซ์ตามหลังมานะครับแต่เป็นผมใช้ AIS ไปเถอะ DTAC ขึ้นห่วย 3G True ก็ผีเข้าผีออกตามมาด้วยข่าว CEO ARM หรือ ARM นะครับคาด Intel จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดมือถือเพียง 50% ในปี 2015 เตรียมบุกตลาด PC ราคาถูกนะครับตอนนี้ ARM นี่ได้ใจใหญ่ขายมือถือได้เยอะนะครับเพราะช่วงนี้ช่วงที่ยุค PC ตกต่ำนะครับ ตามมาด้วยหูฟังแดนประดิษฐ์ Audio Technica นะครับ เปิดตัวสินค้าใหม่ ATH M50 ไว้นะครับ สีขาวสวยทีเดียว หูใหญ่ โชว์เป็นฮิปฮอป ราคาไม่บอกอีกแล้ว มีของดีแต่ไม่บอกราคา น่าซื้อไหมนี่ ยั่วให้อยากและจากไป ตามมาด้วยข่าวรองหัวหน้าฝ่ายออกแบบซัมซุงเผย คดีฟ้องร้องกับ Apple ไม่มีผลกับการออกแบบ Galaxy S3 โอ้ก็หลุดโลกไปซะขนาดนั้น แต่จะโดนฟ้อง IS Voice แทนเนี่ยแหละ ต่อมาเกม Dracula นะครับ Castlevania ทำไมรูปไม่ขึ้น กดดูรูปเลย เกม Dracula นะครับ Castlevania ในเวอร์ชัน 3DS นะครับเจาะ Castlevania เวอร์ชัน My Lord of Fate นะครับ เตรียมลง 3DS เราพร้อมเปิดตัวในงาน E3 นะครับที่ถึงนี้ ข่าวจากผู้จัดการแล้วก็เรื่องของ อ่านว่า Leaf หรือเปล่า นี่คือ Kinect ที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ได้จริงนะครับ ตามมาด้วยแจกบัตรฟรี Lady Gaga นะครับ Like and Share กับ True Move H นะครับไม่เอาบัตรมายั่วมีแค่2ใบ ก็บอก มีรางวัลเดียว รางวัลเนี้ยแจก2ใบนะครับ นะ ต่อมา Spotify นะครับ เปิดให้บริการออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แล้วนะครับ บริการฟังเพลงที่กำลังนิยมในประเทศในหลายประเทศตอนนี้คือ Spotify นะครับขยายประเทศที่ให้บริการอีกครั้งหลังจะเป็นหลัง อะไรอ่ะหลัง เป็นครั้งแรกที่ให้บริการในประเทศนอกทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือด้วยสองประเทศที่เพิ่มเข้ามาได้แก่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับและทั้งสองประเทศจะมี Spotify แอปเฉพาะของแต่ละประเทศคือ Triple J ของออสเตรเลียและ NZ Top 40 แล้วกัน <laughs> เรียกภาษาอังกฤษอย่าอ่านเดี๋ยวนึกนานอีกของนิวซีแลนด์ที่จะมาเรียกเพลงฮิตใหม่ๆของแต่ละประเทศนะครับแล้วก็มีภาพหลุดของเครื่อง Wii นะครับที่มีปุ่มประหลาดโผล่มาเต็มไปหมดเลยครับภาพหลุด Wii U Controller ล่าสุดนะครับ ไม่เห็นเหมือนกับไอ้ที่ปล่อยมาตอนแรกเลย ตามมาด้วย AIS เตรียมปล่อย Samsung Galaxy S3 นะครับพร้อมโปรที่แถมมาร่วมราคา 23,000 บาทนะครับก็เห็นบอกแถมทั้ง e-book e-magazine e-newspaper อะไรก็ไม่รู้ บลาบลาบลามากมายนะครับก็เอาให้คุ้มค่าเครื่องที่เราซื้อตามมาด้วยข่าว iPhone รุ่นต่อไปนะครับที่มีความละเอียดสูงถึง 640 คูณ 1136 นะครับเตรียมพอร์ตใหม่ที่เล็กลงกว่าเดิมแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะชาร์จนานกว่าเดิมหรือเปล่านะดูหน้าจอก็เล่นบีบสักปุ่มโฮมเลยก็จึ้งนึงจอเบลเลอร์เทอร์ก็อันนะสตีฟจ็อบไม่อยู่อยากจะทำอะไรก็ทำ ตามป๋าทิมคุกเต็มที่นะครับ ตามมาด้วยข่าวอะไรเนี่ย Samsung Galaxy S3 กับ AS นะครับ เผยเป็นทางการว่าเปิดจอง 23 นี้ก็วันนี้อะสิ เปิดจองวันนี้ อ๋อ ยังไม่เที่ยงคืน เอาเปิดจองวันนี้นะครับ รับสินค้า 2 มิถุนาอะไรจะขนาดนั้น ราคาจองเท่าไหร่ Android Phone สุดฮอตที่ทั่วโลกตั้งหน้าตั้งตารอด้วยหลายฟีเจอร์สุด smart นะครับ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พร้อมแพ็กเกจสุดคุ้มและคอนเทนต์สุด work จาก AIS นะครับ โอ้แล้วเครื่องเขาจะขายในราคา 21,900 บาทได้ไหมนี่ ตามมาด้วยข่าว แจกบัตร Lady Gaga 2 ใบนะครับ มูลค่า 5,000 บาท จากทูมูเพจอีกแล้ว แล้วก็มีแชม อะไรอะแชมเลออนนะครับ home screen ปรับนี้มัน รอบ3แล้วนะ ข่าวนี้ ปล่อยหรือยัง เขาบอกในจอนี้เป็น Android 3.2 ขนาดจอ 1280x800 นะครับ แล้วก็หน้าจอ 10.1 นิ้ว ทั้งหมดก็คงใช้งานได้นะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอแรงสนับสนุนกับทาง Kickstarter ก่อน ก็คือเป็น เรียกว่าอะไรอะโปรเจกต์ที่เข้าร่วมกลุ่มว่าจะต้องบริจาคเงินให้ครบ 50,000 เหรียญก่อนจะสามารถปล่อยให้โหลดกันนะครับ ผมคิดอยู่นะเขาเขียนเทพขนาดนี้ไม่ปล่อยมาตั้งแต่แรกเลยล่ะ <laughs> ตามมาด้วยมหาวิทยาลัยขอนแก่นย้ายระบบเมล 6,000 คนไปใช้ Google App for Education ก็น่าอยู่นะ ฝากเขาทำดีกว่าเยอะ งานนี้ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานต่างๆของมหาลัย จะเลิกต้องส่งไฟล์ Microsoft Word 97 ใช้ฟอนต์อังสนาขนาด 14 นิ้วเท่านั้น เหมือนในหลายหน่วยงานหรือเปล่า ในปี 2011 ที่ผ่านมาผู้ใช้โครงการ Google App for Education มีแล้ว 16 ล้าน คนจากสถาบันศึกษาใน 146 ประเทศนะครับ ประเทศไทยเพิ่งเริ่มหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินว่ามีมาตั้งนานแล้วนะ แต่เห็นพวก Google นี่เป็นคู่แข่งอยู่นะครับ ตามมาด้วยข่าว Google ซื้อ Motorola เรียบร้อยแล้ว ตั้งเดนิสนะครับวูดไซด์เป็น CEO คนใหม่CEO คนนี้ท่าทางใช้ง่ายจ่ายคล่องนะครับ เพราะชื่อเรียกง่ายดี ผมชอบ ใครเป็นชื่อภาษาอังกฤษอ่านง่ายผมชอบ เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ หลังจากที่ Google ได้ไฟเขียวให้ผ่านการซื้อกิจการ Motorola จากจีนแล้ว วันนี้ Larry Page นะครับ CEO ของ Google ได้เขียนลงบล็อกอย่างเป็นทางการว่าเข้าซื้อ Motorola นั้นเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทำไมมันนานจังเป็นปีเลย การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของ Motorola คือ CEO เก่าอย่าง เซนเจนจ้าหรือเปล่า นึกว่าจีจ้า ได้ออกจากตำแหน่ง CEO แล้วและให้คนของ Google คือเดนิส วูดไซด์นะครับขึ้นเป็น CEO ของ Motorola แทนสำหรับประวัติของวูดไซด์นะครับนั้นจบ การศึกษาจากมหาลัยคอร์เนลนะครับ ในสาขาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมและนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกฎหมายสแตนฟอร์ดเริ่มเข้าทำงานกับ Google ตั้งแต่ปี 2003 แล้วก็เริ่มจากตำแหน่งฝ่ายขายปฏิบัติการแล้วก็เป็นผู้ช่วย ขยายฐานการโฆษณาของ Google ออกไปยังทั่วโลกอีกด้วยนะครับนอกจากนี้วูดไซด์นะครับยังเป็นคนที่ แล้วนอกจากวูดไซด์แล้วยังมีคนอื่นอีกนะครับ จากหลายแหล่งที่เข้ามาร่วมในตำแหน่งของผู้บริหาร Motorola อีกหลายคนดูได้จากที่มานะครับ อะไรจะเยอะขนาดนี้ โอ้ เห็นเลขหลักพันล้านดอลลาร์แล้วไม่กล้ายุ่ง ข่าวสุดท้ายเลยละกัน เวียเตรียมลงตลาด PC ขนาดจิ๋วด้วย APC นะครับตลาด PC ขนาดจิ๋วเริ่มบูมนะครับด้วย Raspberry Pi ช่วงหลังๆเริ่มมีรายอื่นๆเข้ามาสนใจกับผู้ผลิตในจีนอย่าง Allwinner นะครับที่ทำราคาเพียง 74 ดอลลาร์ที่พร้อมรัน Ice Cream Sandwich 4.0 นะครับตอนนี้ผู้ผลิตรายใหญ่อย่าง VIA นะครับที่ทำตลาดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กมาก่อนก็ลงมาเล่นตลาดนี้บ้างแล้วด้วยแบรนด์ที่ลุกเล่นที่ชื่อว่า APC นะครับแม้ VIA จะทำตลาดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กด้วยชิป x86 มาก่อนแต่บอร์ด APC นะครับกลับใช้ชิป Wonder Media WM8750 ที่เป็น ARM 11 800 MHz ยุคก่อน Cortex เสียอีกโดยมีจุดขายสำคัญคือราคาถูกเพียง 49 ดอลลาร์และตัวบอร์ดที่ VIA ออกมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่า Neo ITX นะครับโดยจุดวางน็อตนั้นนะครับจะใช้กับ Mini ITX และ Micro ATX พอร์ตนั้นจะมี VGA และ HDMI รับรองสายแลนแบบ Ethernet นะครับหน่วยความจำ 512 เมกแล้วก็แฟลชขนาด 2 กิก สุดท้ายก็คือติดตั้ง Android 2.3 มาในตัว นอกจากความช้าแล้ว เรื่องความไม่น่าประทับใจอีกอย่าง ความไม่น่าประทับใจอีกอย่างก็คือการกินไฟ 15 วัตต์ที่สูงเกินชิป ARM รุ่นใหม่ๆพอสมควร แม้จะต่ำมากแล้วเมื่อเทียบกับคอมพิวเตอร์ PC ก็ตาม คิดดูแล้วซื้อเครื่องพวกนี้มาติดกับจอภาพไว้กับห้องสมุดตามสถานที่สาธารณะให้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีก็น่าจะ work นะ ที่มาจาก APCI โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมก็จะมีข่าวทิ้งทวน รู้สึกว่าเมื่อกี้มันไม่มีข่าวจากหลายๆที่ละมั้งนะ ขออนุญาตดูจากที่ผม retweet ที่ผม forward ลงในนี้นิดหน่อย มีเรื่องซัมซุงไม่ปลื้มนะครับล็อก S Voice แล้วนะครับ จากทางดอยแซน เอ๊ะทำไมดอยแซนข่าวบางอย่างมันไม่ไป โผล่ตรงนู้นเลย แล้วก็เรื่องของคนที่อัพ มี Galaxy Note แล้วอยากอัพ Ice Cream Sandwich ใจจะขาดนะครับ แต่อัพไม่ได้ก็ไปที่เว็บไซต์ forum.xda นะครับ -developer เติม s ด้วยนะครับ .com slash show trade หรือเปล่า showthread.php แล้วก็เป็น question mark อะไรเอ่ย t นะครับ เท่ากับ 1424997 นะครับ หรือ search ว่า N7000 นะครับ all stock ROM บวก install บวก root guide all at one pass one pass หรือว่า last ice cream sandwich LP9 นะครับ ซึ่งเลื่อนมาล่างๆนะครับ ก็จะมีลิงก์ของ Ice Cream Sandwich นะครับ แล้วก็มี Thailand นะครับ ในรุ่นของ N7000 DX LP9 หรือ N7000 OLBL P6 นะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ ใหม่จริงๆ ใครสนใจก็เอามาอัพได้นะครับ แล้วก็มีข่าวจากทาง เห็นมีข่าวเตือนนะครับ ในพันทิปนิดหน่อยบอกว่าให้ระวังนิดนึงว่าจะกลายเป็นที่ทับกระดาษนะครับ แต่มีคนบอกแก้ไขว่าถ้ามันกลายเป็นที่ทับกระดาษก็ กลับไปลงเอาโอดินเปิดขึ้นมา ลงเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน 2.3.6 เหมือนเดิมไป มันก็ฟื้นคืนชีพกลับมาได้นะครับ อันนี้คือตัว ROM Ice Cream Sandwich ของ Galaxy Note ไทยตัวแรกนะครับ ขนาด 636.7 เมกนะครับ แต่สำหรับเมืองไทยเห็นบางคนเมื่อตอนกลางวันบอกว่าอัพได้บ้าง บางคนบอกว่าจู่ๆอัพอยู่เปิดได้ครึ่งนึงแล้วมันก็ตัดไป ก็เพราะว่าเห็นบอกว่ามันยังไม่สมบูรณ์เขาก็เลยยังเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ใครอยากอัพก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ XPDA หรือสมัครสมาชิกเว็บ sammobile.com ก็ได้นะครับ โอเค ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ IT News นะครับติดตามเทปต่อไปในอีก 12 ชั่วโมงถัดไปนะครับ ในรอบของเที่ยงวันของวันนี้นะครับวันที่ 23 พฤษภาคม 2515 อย่าลืมชมเทปย้อนหลังในเว็บไซต์ tv.4tk.com นะครับ หากมีปัญหาก็มาที่เว็บไซต์ facebook.com/64tktv นะครับ คอมเมนต์จะติชมเสนอแนะอะไรก็ได้เต็มที่ตอนนี้มี 33 ไลค์แล้ว อาจจะน้อยสักนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็ยังตั้งใจทำต่อไป เพราะว่าถามว่าทำไมผมทำเทป มีอะไรให้ดู นี่คือยอด Google AdSense คร่าวๆนะครับที่มีอยู่ แต่ก็นะ มันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ผมได้จากการสนับสนุนโฆษณาจากในหน้าเว็บไซต์ของ tv.ctk.com ที่นี่นะครับอาจจะเห็นมีโฆษณาอยู่บ้างตรงนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องขยันคลิกให้ผมนะ เดี๋ยวผมโดนแบนนะครับขอบคุณมากที่ตามชมกัน แล้วก็อย่าลืมชมเทปถัดไปนะครับในเทปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ